ขอหวยส่องเลขเด็ดตลกดังทำบุญให้โรเบิร์ตสายควันที่วัดดังนครปฐม เห็นเลขชัดจัดเต็ม สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยเชิญยิ้มตลกชื่อดังนะคะพร้อมเพื่อนทีมตลก ชื่อดังหลายคนนะคะเดินทางไปถวายน้ำดื่ม300โหลนะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โรเบิร์ตสายควันนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ บรรยากาศที่วัดแห่งนี้เต็มไปด้วยความคึกคักเช่นเดิมนะคะผู้คน เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดจำนวนมากนะคะ ซึ่งวันนี้ เป็นกรณีพิเศษนะคะดาราตลกชื่อดังนุ้ยเชิญยิ้มนะคะแล้วก็ใจเอ็นเชิญยิ้มนะคะแล้วก็อีกหลายคนนะคะเดินทางมาทำบุญแล้วก็นำน้ำดื่มจำนวน100ลัง รวม300โหลนะคะมาถวายพระอาจารย์แปะนะคะเกจิดังแห่งวัดสว่างอารมณ์นะคะเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์หรือโรเบิร์ตสายควันนะคะ นักแสดงตลกชื่อดังที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ในวัย54 ปีนะคะ หลังจากถวายเสร็จแล้วนะคะถวายน้ำดื่มเสร็จนะคะนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ได้ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสว่างอารมณ์นะคะไม่ว่าจะเป็น พระเงินพระทองไอ้ไข่สามนครแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้นะคะ พร้อมเขย่าเซียมซีที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเพื่อขอโชคขอลาภนะคะ นี่เลยนะคะคุณนุ้ยเขาได้ไม้เซียมซีหล่นลงมา3ไม้นะคะนั่นก็คือเลข56 16และก็เลข4นะคะ นี่เลยนะคะดูกันชัดๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณนุ้ยเชิญยิ้มเขาก็เข้าไปกระซิบข้างหูกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟนะคะ ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่ติดตามดูเลขเด็ดกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ โดยนุ้ยเชิญยิ้มนะคะ เปิดเผยว่าในการมาครั้งนี้เพื่อต้องการนำน้ำดื่มมาถวายพระอาจารย์แปะเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้กับทีมงานตลกที่เสียชีวิตไปคือโรเบิร์ตสายควันนะคะซึ่งอยู่ในทีมเดียวกันนะคะ และจะมาทำบุญอีกครั้งหากครบ100วันในฐานะที่เป็นคณะตลกในทีมเดียวกันนะคะ รู้สึกอาลัยและอยากให้เขาไปอย่างสงบ และในเมื่อมาแล้วก็อดไม่ได้ที่จะขอโชคขอลาภกลับไปติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ เป็นธรรมดานะคะเพราะใครไปที่วัดสว่างอารมณ์ก็ต้อง ขอโชคขอลาภกลับไปติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะเพราะว่าที่วัดสว่างอารมณ์มีชื่อเสียงทางด้านโชคลาภนะคะ แล้วคุณนุ้ยเขาก็ยังบอกว่าคณะตลกศรัทธาในตัวของพระอาจารย์แปะมากนะคะก็เลยไปขอโชคขอลาภนะคะ จากนั้นก็ไปขอโชคขอลาภพระเงินพระทองแล้วก็ไอ้ไข่สามนครที่วัดสว่างอารมณ์ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เขาไปเข้าไปกระซิบอย่างนี้นะคะไม่รู้พูดอะไรนะคะขอกุมารน้องก้าวเลิฟๆนะคะ ทั้งนี้นะคะก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ดาราตลกชื่อดังคุณนุ้ย เชิญยิ้มเนี่ยนะคะก็ได้แวะที่แผงลอตเตอรี่ที่ตั้งเรียงรายเป็นร้อยแผงเลยนะคะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะเพื่อหาซื้อเลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับเซียมซีที่ คุณนุ้ยเขา เสี่ยงได้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะของเด็ดของดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์เยอะมากนะคะท่านสามารถไปขอโชคขอลาภได้นะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ